เอาตะกร้าไปละ
สวัสดีครับ ช่องพาย love ครับ
ออก เอ๊ะมา
วันนี้เรามาดูกัน
ปองเอาปอง ปองเอาปอง
ว่าเลิฟจะขึ้นรถไหม จะลองขึ้นรถ
มาขึ้น
พ่อขึ้นก่อน
ขึ้นมา
พ่อขึ้นก่อน
ยกขึ้นขาขึ้นเอ้ยเอ้ยขึ้นรถมา
ฮึบ ฮึบ
เออ
ครั้งแรกในชีวิตนะครับ
เออ
เก่งจังเลย เก่งจังแท้เลิฟแหมเก่งแท้วะ
มันไม่ตะเกียง
อู้
กินเลย
เก่งฮะ
มันจะได้เป็นแรง
โอ้ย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 
เอามา
ไปทางพี่
มึงจะถอยมันมาอย่าง มานี่
เลิฟหัดขึ้นรถวันแรกครั้งแรกในชีวิต ตั้งแต่แม่พิมพ์ขึ้นรถไถนาเดินตามรถอีแต๊ก
มานี่ไหม
ลูกนี่พี่กาบขี่พุ่น พิมพ์อุ้มเอาอะไร อุ้มไปแล้วพี่เลิฟไปอุ้มพี่เลิฟไปเลิฟแล้ว
ไปขับรถให้พี่เลิฟ
ไปขับรถให้พี่เลิฟขี่แล้ว โอ้ <laughs> ถ้ามีของกินผมขึ้นได้หมดเหลือรถดำครับ <laughs> รถดำบ่กล้าขึ้นหรอก <laughs> ยันโดด <laughs> โดดบ่มีคอก เดี๋ยวครับเดี๋ยว ลองสตาร์ทบ่พญาเกก บ่
นิ่งก่อน
<laughs> อันนี้ก่อน
มาเนี่ย
<laughs> ลองสตาร์ทแล้วแล่นเลย <laughs> เก่งจังเลย ยายกินแล้วไหล
มันเอาเนาะ
<laughs> โอ้เก่งจังเลยครั้งแรกในชีวิตนะครับเลิฟ ขึ้นรถ ก้าวขึ้นเลยนะครับ
เอามันแก้วมันไป เอาแตง
บอลแตงกับมีซ้อนแตงอยู่บางนั้นไหมลูก
ไปเอาแตงมา
แตงมา
เร็วๆมาเร็วหลังยางกดส่ง
แตงกันกลัวอยู่บางนั้นแม่น้ำสูงยางนึงนั่นเอามา
มาพี่ มาพี่ไปยัง เอา
หมุนแล้วเด้อหมุนแล้วหมุนแล้ว
มานี่
หมุนแล้วหมุนแล้ว
มาพี่
หมุนแล้ว หมุนแล้วครับหมุนแล้ว อย่าฟ้าวไหมเนาะโอ้ย
หมุนมา
สิสว่าสตาร์ทหยังเนาะก็ลังหัดเนาะ
หมุนมาเร็ว หมุน มาพี่
กำลังหัด เห็นไหมเห็นไหมพี่เลิฟขี่รถแล้ว
โอ้มันขึ้นแค่ยังไงเยี่ยมกระบะเรา
โอ้
โอ้
มันสิหักนะรถเฮายังตาน้อย
โอ้ เอา
เดี๋ยวสิพาขี่รถ10 ล้อน้ำอัดดาว ไปขี่น้ำเพลิน ตอนนี้หัดขึ้นรถแต่ของก่อน เดี๋ยววันหลังจะลองขึ้นแบบสตาร์ทรถจะเป็นยังไง
สตาร์ทเราพิมพ์เลยนะ
<laughs> อย่าเฝ้า
มา ไหนมีกล้วยมาพี่
หัดทีละน้อยก่อนตัวเนาะ
มาพี่มา
อย่ารีบร้อนอย่ารีบร้อนมันสิตกได้ถอยมาถอยมานั่นน่ะ
เอามาพี่เอาเนี่ยเอา พอแล้ว เอา มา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  หมุนหมุนแล้วหมุนมาพี่ มา หมุน พอก่อนหมุนมา
หมุนลงไหมสั่ง
ฮะ
อย่าหัดหมุนลงเวลารถมันแคบมันหมุนบ่ได้มัน
ก็ต้องที่แรกก็ตั้งซี่ก่อนตัวเนาะลงบ่ลูก
ที่แรกก็ตามใจขันก่อน
ลงบ่เอ้า
เอาลง
ลงบ่
ว้าว โอ้
มาพี่
เก่งเถอะว่ะ
มา
อ้าวพ่อไง ลองขึ้นอีกบ้าง
มาพี่ มาไหนมา มาพี่มาพี่โอ้ยมาพี่ถอยมา เอาขึ้นรถอีกก้อนบึงน่ะถ้าไปกินกล้วย ขึ้น ยกขึ้น ขึ้นมา ขึ้นมาเร็วขึ้นยกสองขาขึ้น
ฮึบ ฮึบ ฮึบเก่งจังเลย
พิมพ์สตาร์ทรถ
ลองถอยหลังดูสิ
มา
เอาลอง
ถอยหลังบ่กล้าถอยดอก
เอามาไก่ถอยลองยังไม่ทันขึ้นชินเอา
มันเคยชิน มา
เกินมันน้อย
มา เอาเลยบ่
<laughs> มาไก่แล้ว เก่ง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 จังเลยครับเก่งจังเลย
มาพี่
มัดไว้นี่ละมัดไว้นี่ละพ่อใหญ่เจ๊กมัดไว้นี่ละ
มาออกก่อนมามันจะเบียดรถมาพี่ได้มา มาจับเอาอะจะรถออก ต้องไปก่อน
ครั้งแรกนะครับขึ้นรถเก่งมากเลยเลิฟ ขึ้นรถครั้งแรกเก่งจังเลย ถือว่า ขั้นพื้นฐานโอเค โอ้ยหลานกับขี้กุ้ง เหยียบรถเหยียบรถ ขับรถมาถือใจอีกเอาอย่าขี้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  <laughs> อย่าขี้อย่าขี้ อย่าขี้
มาแล้ว
เอามาขึ้นนี่ก่อน
ฮะ
ปองเอ้ย
ปังออกปังลูก
ปองออกลูก
ก็จะได้อาบน้ำ เบิ่งน้ำมีบ่เด้อ
มี ปั๊มใส่แล้ว
มาพี่ ดูนะครับ เดี๋ยวจะบ้าพลังแล้วครับ
เหมือนแม่พิมพ์เลยง่ายเนาะ คือแม่พิมพ์เลย
ง่าย
ง่ายเหมือนแม่พิมพ์เลยนึกว่าจะไม่ขึ้น ถ้าก้าวขึ้นจังสีเป็นกะโอเคก้าวขึ้นได้
พี่นั่งพี่ เออเครื่องนี้มัน
ไปขี่ไปนั่งรถแม่อย่าขี่กุ้งแม่เมื่อยโอ้ยหลานกับพ่อหลานเนาะ ทั้งถ่ายคลิปทั้งหลานขี่กุ้งโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ดื้อ ดื้อ
ดูพี่ป๋องเรานั่งทำอะไรครับ พี่ป๋องครับระวังนะครับ จะดีดแล้วนะ
ยิ้มแล้วครับยิ้มแล้วครับถอยแล้วครับ ถอยแล้วถอยแล้ว
ขี่ตะง่าอย่าขี่แห้งหลายง่าขี่กระเด็นแปรงฟันครับแปรงฟัน <laughs> โอ้ยหยาจังไหนอัน
บ่าวแขววองผู้บ่าวแขววอง
ฮะ แขวว่องติ แขวว่าท่านปงคือแขวหลุด
แต่ว่า แจกกัน
ฟันยังไม่จอดกัน <laughs> ฟันไม่ท่านจอดกันบ่
อย่างเด้อ
อันตราย
ถูแล้วลูกถูถูถู
ถูออก
ถูเดี๋ยวคิวต่อไปคิวแม่นะครับ
ถูถูถู
ดู องครักษ์เรา
ถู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 
ตะเวน
ถูแล้วถูเออเออเออถูเออเออเออถูเออเออเออถูออก
ขี่ไปโลดทางพุ่น เดี๋ยวจะให้รถอ่ะ อุ้ยมาเกตให้อยู่
อีก
เกตเขามาได้พี่พุ่นไล่ไปพุ่น
อ๋อวันนี้นะผมมีดินแค่นั้น
โอ้โหหน่อยๆก็หูจักถูกกใหม่กันเนาะ
มันจะไป
โอ้ตดจังไดแห้งแท้
สายลมทำไมแรงกับคุณลูก
พี่ป๋อง อย่ามาใกล้หลายเด้อ ถูขีดข้อเด้อ ถูดูเออถูเออถู นานๆถูทีครับต้นไม้ต้นนี้ถูบ่อยไม่ได้เดี๋ยวเงา <laughs> เดี๋ยวต้นไม้เฉา ขนาดเลิบถู ได้นี่ ถ้าแม่พิมพ์มาถูจะขนาดไหน
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วครับเอาแล้วครับเหยื่ออะไรครับ
เขาเฮ้ยกับ เลิกบ่แม่นเฮ้ยกับมึงอ่ะป๋อง
โอ้ดึงกินหญ้าอีกโอ้โห เขาหิวต้นไม้อีกโอ้โห
อย่าเฝ้าดึงมามันแฉะ โอ
เดี๋ยว้ที่มันแน่น
ขวดขยะยากได้
เออที่มันแน่น
กลัวลูกชายเขาเล่นเป็นผง ฉีดไว้ เอาแม่พิมพ์กินน้ำอาบน้ำเอาไปนอกข้างนอกอยู่บ่ แม่พิมพ์
ไปอยู่ ไปนอกอยู่หน่อย
ต้นกล้วยตัดไว้แล้ว
ต้องรอคุณชายอาบน้ำเสร็จก่อนครับ
คุณชายไว้นี่ละ ตากคอกแน่ อยู่ข้างนอกเหรอวันนี้ ถูถูถูขั้นขั้นขั้น ถู ถู
ก็เอาไปให้แม่ก่อน
ฉีดใส่อันเตียงแน่ ขึ้นรถเสร็จก็อาบน้ำสบายสบายครับเลิฟ วันสบายสบายวันที่ไม่ได้ไปโรงเรียนครับ พิมพ์ไปเอางาใหม่ออกเบิง สองงานน่ะ เอากินข้าวเด้อ สบายใจครับ เอาทิ้งไว้นี้ มีเสียงด้วย แม่พิมพ์ก็กินน้ำเตรียมตัวออกเข้าป่า ลูกชายก็อยู่บ้าน อะไรพี่ป๋องเอ้ย ขึ้นรถจังหูว่าคือไงแห้งเนาะ ขึ้นรถดูเหมือนโตมากเลย เดี๋ยวจะไปลองขอขึ้นรถบ้านดาวดูนะครับ เดี๋ยว ท้ายนี้แม่เล็บก็ขอฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพายเลิฟเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ